เอาละครับผมและท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลด GTA san เซิร์ฟ killer ครับผมอันดับแรกกดไปที่แอป Sanctuary ก็เลื่อนหาคำว่า ดาวน์โหลดครับผมนี่ โอเคผมนี่สองตัวนี้เนาะ ก็จะเป็น APK ตัวแก้ FPS กระตุก เอ้ยไม่ใช่ตัว ปุ่มนะครับผมกดยากก็กดเข้าไปเลย กดวิวครับ อันนี้ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับอันนี้มันจะมี APK ตัว full กับตัว Lite ครับผมให้เราโหลดตัว Lite นะครับผมนะท่านผู้ชม โอเคครับเอาไป อันนี้ผมโหลดเสร็จแล้วนะ โอเคแล้วก็ Data V2 นะครับผมกดเข้าไปกด view ครับ คอม Rockstar Game ตัวนี้ครับ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยครับไฟล์คอม Rockstar Game ครับผมให้กดค้างเอ้ยกดครั้งเดียวก็ได้ กดค้างครับผม มาที่ Copy นะครับผม Copy สองจุดข้างบนครับ ไปที่ Android Data ผมData นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยผมนะท่านผู้ชมแต่นี้ผม ลงมาแล้วนะครับ ก็จะโหลดให้นะ ก็ หาไฟล์ของเราครับผม หาไฟล์ CPU นั่นเองนะครับผมนะท่านผู้ชม ของผมอยู่ในเมกานะครับ หาก่อน เมกาผมอยู่ไหนครับผม อยู่ไหนวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเมกาผมอยู่ไหน ขออนุญาตตัดคลิปตอนหา เอาเลยครับผมนะท่านผู้ชมหาเจอแล้วนี่ไงเมกา ก็กดเข้าไปครับ ก็เมกาดาวน์โหลดครับผม เลื่อนลงมาครับ อันนี้ไม่ต้องเลื่อนตามครับ CPU ครับผม view ครับ แอปคอม Rockstar Game ครับผม ให้เราทำการกดค้างครับ Copy ครับผม แล้วก็มาตรงนี้ครับ ก็จะไป ออกมาอีกรอบ แล้วก็ไปที่ Android Data แล้วก็กดวางเหมือนเดิมเลยครับ กดวางแล้วมันจะขึ้น ให้ติ๊กถูกครับผม มันหมายถึงว่า เนี่ยครับ ให้กดตรงนี้เลยครับผม เนี่ยเดี๋ยว กดตรงนี้ครับผมแล้วก็กด รีเพลย์หรือเปล่า แต่นี่ผมเสร็จแล้วไง โอเคครับ ก็อันนี้เราก็ออกมาแอปเลยครับผม <coughs> ขออภัย ก็ให้เราเข้าที่แอป EX File Explorer โอเคผมเรารอมันสักครู่หนึ่งนะครับผมนะท่านผู้ชม โอเคผม ก็ให้เราเนี่ยผมทำการ แต่เข้าไปตรงนี้ครับนี่ กูแหลกแหลกแหลกนะ แอปกดเข้าไปเลยครับผม กดเข้าไปครับนี่ มาที่ Android Data ครับผม Data แล้วก็ เลื่อนหาคอม Rockstar Game ครับนี่ คอม Rockstar Game เข้าไปครับผม แล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์ครับผมนะนี่เลยไฟล์ SAP ครับผม เดี๋ยว ก็ setting ครับผม ก็เลือกเวลานี้เท่านั้นหรือใครจะเลือกเสมอก็ได้ครับผม แล้วก็ให้เรานะครับผมทำการกดคำว่าแก้ไขตรงนี้ครับผม นะ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะท่านผู้ชม ให้ลบ ตรงนี้ออกครับคำในตัวแฮชแท็กหน้าเขาเนมเนี่ยครับ ลบออกเลยครับผม แล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวนี้ครับผมมันจะเป็นคำว่า your nickname นั่นเองนะครับผมนะท่านผู้ชมนี่ มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับโอเคให้เปลี่ยนเป็นชื่อที่เราต้องการแล้วเสร็จก็กดบันทึกครับผม กดออกเลย ผมจะตัดไปตอนผมเข้าเกม GTA San Serve Killer แล้วนะครับท่านผู้ชม เอาเลย ครับผมนะท่านผู้ชมนะให้เรามาที่ตั้งค่ากันเลยครับ ตั้งค่าให้มาที่ทีวีนี่ตรงนี้รูปทีวีเนี่ย ไปครับ อันนี้ก็ตอนแรกมันจะเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับให้ปรับตามนี้เลย100แล้วก็โลแล้วก็343แล้วก็29นะครับผมนะมันก็จะได้ไม่เด้งนะครับ ก็กดออกมาแล้วก็นี่ผม เข้าเกมเลย รอมันสักครู่หนึ่งนะครับผมนะท่านผู้ชม เด้ง ขออนุญาตเข้าใหม่สัก เอาเลยครับผมนะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผม ก็รอมันก่อน เน็ตช้านะครับผมนะท่านผู้ชมครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม โอเคครับ ท่านผู้ชม เน็ตยังช้าเลย โอเคนะครับผมนะท่านผู้ชม เน็ตมันช้านะครับผมนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยว เอาละผมนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามา ใส่รหัสผ่านเลยครับผม อันนี้ผมจะตั้งไว้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 สมัครสมาชิกครับผม ก็ใส่อีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ล็อกอิน นี้เลือกเพศนะผม ให้ก่อน มันต้องให้เลือกเพศสิ ก็มันเข้ามามันก็จะให้เราเลือกเพศอะไรพวกนี้ก็เลือกก็ เป็นเพศชายเพศหญิง ให้เราแล้วก็ให้เรานะผมทำการตั้งอายุของเราเองนะผมนะท่านผู้ชม โอเคผมนะ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ตัวลาไปก่อนบ๊ายบายผม